สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ดินแดนน้ำแข็งนะคะกับช่อง YouTube แอวาไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้ว่าพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนผักนะคะ เป็นสวนผักที่ จะปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ประมาณ 3 เดือนค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะไม่ได้มุ่งเน้นกับการทำกำไรหรือทำเศรษฐกิจนะคะ เป็นกิจกรรมยามว่าง ในช่วงฤดูร้อนของคนที่เขาพักร้อนนะคะ ไอซ์แลนด์เขาจะมีเดือนที่เราต้องพักร้อนนะคะ เดือนฤดูร้อนก็คือเดือน 6 กับเดือน 7 แต่สวนผักน่าจะเปิดให้ตั้งแต่เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยค่ะ นอกนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เดือนที่จะปลูกได้จริงๆ ก็คือเดือน 6 แล้วก็เดือน 7 นะคะ อันนี้เป็นเศษเศษผักที่มันเหลือนะคะ เพราะว่ามันแดดดี อากาศดีร้อนนะคะ มันก็เลยยังมีผักหลงเหลืออยู่นะคะ <coughs> สวนผักไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านนว่าด้วยเดินก็ เดินมาจากบ้านนว่าประมาณ 15 นาทีค่ะ 15 นาทีก็ถึง วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสวนผักค่ะของคุณแม่นะคะ เขาเก็บเกี่ยวอย่างสวยงาม ปลูกผักอย่างสวยงามเลย เดี๋ยวว่าพาไปดูค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ จักรยานนะคะคันนี้เป็นของคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ปั่นจักรยานมาจากบ้าน ใช้เวลาประมาณ สักประมาณ 8 นาทีก็ถึงนะคะ แป๊บเดียวค่ะ บ้านอยู่ใกล้ๆนะคะ จักรยานคู่ใจค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาค่ะ ตามมาเรื่อยๆค่ะ ในสวนผัก สวยงามค่ะวันนี้อากาศดี ไม่มีใครมาเดินนะคะ เมียว่ากับแม่แล้วก็เพื่อนว่าอีกคนหนึ่ง ตามมาดูค่ะสวนผัก บรรยากาศดีค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ เขามีท่อน้ำให้เราด้วยนะคะ เขาอำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่าง เนี่ยค่ะ แบ่งเขตเป็นเขตใครเขตมัน นี่นะคะ มีสองล็อกนะคะ ล็อกหนึ่งแล้วก็ล็อกสอง ของคนไทยนะคะ ฝีมือคนไทย ทำรั้ว ทำรั้วนะคะ อย่างดีเลยนะคะ เอาพลาสติกนะคะ มากั้นเอาไว้ ไม่ได้กั้นว่ากลัวขโมยนะคะ กั้นไม่ให้ไอ้พวกกระต่ายนะคะ มันมีกระต่ายอยู่แถวเนี้ยมีเยอะมากนะคะเขากั้นกระต่ายไม่ให้มันมากินผักเรานะคะ ไม่ได้กลัวขโมยอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าฝรั่งนี่เขาไม่ค่อยขโมยกันนะคะ เขามีจิตสำนึกอะค่ะก่อนที่ จะทำผิดอะไรเงี้ยนะคะ เขาต้องคิดก่อนนะคะเขาไม่กล้ากระทำความผิด นะคะ ไม่กล้าขโมย ไม่กล้าขโมยค่ะ จิตสำนึกเขาดีมากๆนะคะ ก่อนจะขโมยอะไรนี่คงจะไม่กล้าลงมือนะคะ อย่างดีก็เขามาขอถ้าเขาอยากได้นะคะ ต้นสองต้นอะไรก็ว่าไป ไม่ได้กั้นเพื่อ ป้องกันคนมาขโมยแต่อย่างใดนะคะ ป้องกันสัตว์ที่จะเข้ามากิน ผักของเราเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ข้างในนะคะ คุณแม่เขากั้นรั้วอย่างดีนะคะ แล้วก็ ผักของคุณแม่เนี่ยนะคะ เขาจะปลอดสารพิษ เขาจะไม่ใส่ปุ๋ย นะคะ แล้วก็คุณแม่นี่เขาขยันมากนะคะ เขาจะมาเนี่ยดูข้างในของเขานะคะ แทบจะไม่มีต้นหญ้าเลย นะคะ อันนี้เป็นเศษผักที่เหลือนะคะ เพราะว่า มันปลูกมาก็ตั้ง 2-3 เดือนแล้วนะคะ ก็เก็บเกี่ยวไปบ้างแล้ว อันนี้เป็นของที่หลงเหลืออยู่นะคะ ก็พอได้กินนะคะ ตอนนี้ก็มีคะน้า มีสลัด มีผักชี นะคะ เป็นผักยอดนิยมที่คนไทย เขาชอบนะคะ คนไทยชอบกิน สำหรับรั้วนะคะ ที่มันเลื้อยๆขึ้นมานั้นเป็นถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาก็เก็บได้ ประมาณ กำกว่าๆนะคะ คุณแม่ก็ให้ว่าไปผัดกินนะคะ สดๆ นี่ค่ะ นี่เป็นผักสลัดนะคะ ไอซ์เบิร์ก สดๆเลยค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีผักชีลาวมาด้วย นะคะ ผักชีนี่งามงามนะคะ งามมากเลย ผักชีนี่แบบ มีรากนะคะ คนไทยเขานิยมใช้รากผักชี ก็เลยจะเป็นแบบ เป็นที่ต้องการของคนไทยนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาด เพราะว่าถ้าเราไปซื้อผักชีในร้านนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ต เขาจะตัดแต่ต้น แบบเขาทิ้งก้านนะคะ เขาจะตัดขึ้นไปจนเหลือแต่ใกล้ๆจะถึงใบแล้วนะคะ ฝรั่งเขาไม่กินรากผักชีนะคะ เขากินแต่ตรง ยอดๆใบๆมัน ตัดทิ้งก้านแข็งๆเขาตัดทิ้งหมดนะคะ ขายในช็อปแบบนับกิ่งอะค่ะ เขานับกิ่งขายนับต้นขายนะคะ เขาไม่ได้แบบ ใช้รากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไม้เลื้อยนะคะ เป็นถั่วลันเตาค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ยมีลูกมีถั่วลันเตาเยอะนะคะ อันนี้เรามาดูแปลงของฝรั่งนะคะ แต่ว่าเดินมาดูแปลงข้างๆเป็นของฝรั่ง เขาก็จะปลูกนี่ค่ะ สลัดค่ะ ที่เขากิน เขาชอบกินสลัด เขาก็ปลูกสลัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ผักสลัดเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นต้นแยมที่ใช้ทำแยม มันจะรสชาติเปรี้ยวๆ ต้นเปปเปอร์มินต์นะคะ สีม่วงนี่คือต้นเปปเปอร์มินต์ อันนี้สลัดขายแพงนะคะ ในร้านในช็อปนี่ขายแพงมากนะคะ ไอ้สีแดงๆ สีม่วงๆนี่สลัดตระกูลพวกนี้มันขายแพงนะคะ นี่ค่ะ คนนี้ก็ถือว่าทำรั้วไว้ดีนะคะนี่ทำขอบเขตของเขาไว้ดีนะคะ ดูค่ะ ผักแต่ละอย่างของเขา เขาจะปลูก เขาไม่ได้ปลูกมุ่งเน้นอะไรมากมายนะคะ เขาทำแบบกิจกรรมครอบครัวค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตอน summer free นะคะ ตอนช่วงฤดูร้อนพักร้อน ดูค่ะบรอกโคลีอย่างงามเลยนี่ ชอบมาก เขาปลูกแล้วเขาก็กินนะคะ กินไม่หมดเขาก็ไปแบ่งญาติพี่น้องของเขานะคะ ลูกเต้าเล่าหลาน ไม่ขายนะคะ ฝรั่งนะคะ เขาแบ่งกันกิน แต่ของคนไทยนี่มันปลูกเยอะนะคะ เขาก็จะแบ่งขาย เพราะว่ากินไม่ทัน ก็จะต้องแบ่งขายให้เพื่อนๆ แบ่งกินมั่ง ให้ฟรีมั่ง แล้วก็ขายมั่งนะคะ ของคนไทย อันนี้ของฝรั่งก็ปลูกเล่นๆนะคะ ดูค่ะ หัวผักกาดนะคะ หัวผักกาด อันนี้ใช้ตำส้มอร่อยนะคะ หัวเนี่ย เนี่ยค่ะ ใช้ตำส้มอร่อย เขาขยันนะคะ บ้านนี้ดูสังเกตดูจะไม่มีต้นหญ้าเยอะนะคะ แสดงว่าบ้านนี้ขยันมาสวน นี่ค่ะ ไม่มีต้นหญ้าเห็นไหมคะ ขยันจริงค่ะ บ้านนี้ นี่ค่ะ มาดูทางนี้มั่ง อันนี้ก็สลัดเหมือนกันนะคะ ผักยอดฮิตของฝรั่ง ผักกางมุ้งก็มีนะคะ ผักกางมุ้งนั้นก็เป็นอีกของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ แต่ละเจ้าจะมีการทำสวนสไตล์ที่แตกต่างกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของเจ้าหนึ่งนี่ผักแบบงามงามนะคะ แบบใหญ่มากนะคะ ป้องกันแมลงนะคะ ป้องกันแมลงมากัดมาแทะ นี่ค่ะ กางมุ้งให้เลยนะคะ ผักกางมุ้ง ลงทุนเยอะนะคะ ต้องซื้อมุ้งมากาง ต้องซื้อพลาสติกมากางนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งเขาขยันนะคะ เขาก็มาทุกวัน มาดูมานั่งคุยกับต้นผัก อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะข้างในนั้น ข้างหลังต้นสนนี่มันจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ แล้วมันก็จะมีป่าสนอยู่ข้างในนะคะ แล้วกระต่ายอ่ะมันจะมีเยอะมากนะมีกระต่ายเยอะ แล้วทีนี้มันจะเข้ามากินผักเนี่ยนะคะในสวนเนี่ยค่ะ เขาต้องกั้นรั้วนะคะ กั้นรั้วข้างนอกแล้วแล้วก็ข้างในสวนนี่ก็ต้องกั้นอีก ป้องกันมันหลุดออกมากินผักของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวว่าจะพามาดู อันนี้เป็นสวนของคนไทยนะคะ อันนี้สวนของคนไทยที่เขาทำ แบบขายนะคะ เขาปลูกขาย นี่ค่ะ เขาก็จะขยันมากเลยนะคะ คนนี้แบบขยันมาก มาสวนแทบจะทุกวันนะคะ มาดูหญ้ามารดน้ำ ผักเขางามนะคะ งามมาก นี่ค่ะ ดูอันนี้ดูของฝรั่งนะคะนี่ เขาก็ทำไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะคะ ขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรแบบได้ความสุขในการทำนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ บางบ้านก็ ทำไป พอได้ทำนะคะ ไม่ต้องหวังกอบโกยเก็บ ผลผลิตนะคะ ทำเล่นๆค่ะทำฆ่าเวลาทำเพื่อใช้แบบ ใช้ช่วงเวลาดีๆ กับกิจกรรมดีๆ กับครอบครัวนะคะ ในวันที่อากาศดีๆนะคะ ในช่วงฤดูร้อน นี่ค่ะ เขามีท่อน้ำให้เราด้วยนะคะ เขาอำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่าง เนี่ยค่ะ แบ่งเขตเป็นเขตใครเขตมัน นี่นะคะ มีสองล็อกนะคะ ล็อกหนึ่งแล้วก็ล็อกสอง ของคนไทยนะคะ ฝีมือคนไทย ทำรั้ว
เออแปลกว่าทำไมงั้นดิอ๋อจองไว้แล้วก็จองไว้ตลอดเลยอย่างนี้เหรอ โอ้ my god
ก็เหมือนแม่ไงเสียทุกปีน่ะ
อืม อุ้ยมะเขือเทศ
สวยเลยไหม
อืมมีลูกแล้วเนี่ย นะ อุ้ยลูกเยอะมากเลยครูที่เนี่ย เนี่ยครูดูลูกตรงนี้นี่
อ๋อ
เยอะมากเลยอ่ะ ครูต้องถ่ายข้างในเพราะมันไอน้ำได้ไหมเนี่ย ลูกบักหลายเลยนะครูว้าที่โท ลูกเขาอย่างเยอะเลยนี่เฮ้ยตะลงตะเล่งเต็มเลย
อืม
มะเขือเทศใส่ส้มตำไม่กินเด้อแต่เป็นสลัดกินอยู่เด้ เวลาตำใส่ส้มตำหนูไม่กินนะมะเขือเทศแต่สลัดกินอยู่ถ้าเขาใส่สลัดอ่ะ เอ๋เขามีกุนเชียงทุกดอกเลยเนี่ย
นี่นะคะ ดูเลยค่ะ ฝีมือคุณแม่ค่ะ คุณแม่สุวาทหมั่นกลางนะคะ ขยันมากขยันจริงๆ นี่ค่ะ อันนี้ตัดถอนรากผักชีมานะคะ เพราะว่าอยากกินสาคูไส้หมู อยากกินผักชีค่ะ คุณแม่เขาก็จัดให้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาอีกนะคะ นี่ถั่วลันเตากำลังงามๆเลยนะคะกำลังออกดอก เดี๋ยวมันก็ออกเป็นถั่วลันเตาให้เราได้กินนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะกำลังอ่อนๆเลยค่ะ แบบนี้ผัดหวานมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ตาดีนะคะก็เห็นนะคะ <laughs> เห็นเยอะด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีหลายอย่างนะคะ ผักทำแล้วมีความสุขนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่เขาก็ถอนได้ 2-3 กำมั้งคะผักชี แล้วก็ผักคะน้าอีก ถอนได้สองกำค่ะ พอได้กินนะคะ พอได้ผัด พอได้จิ้มน้ำพริกสดๆ ปลอดสารพิษนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ก็อยู่ในสวนผักนี่ก็นานอยู่นะคะ เพราะว่ายิ่งดูยิ่งทำยิ่งเพลินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดกำลังงามๆเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นเปปเปอร์มินต์นะคะ ที่ว่ายืนอยู่ในเปปเปอร์มินต์เดี๋ยวคลิปนี้ว่าต้องฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ